คลิปนี้เราจะมานำเสนอรูปแบบการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่คุ้มค่า ผลตอบแทนสูงและมั่นคง และที่สำคัญคือความเสี่ยงต่ำ เพราะทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่คุณลงทุนได้เติบโต และกำลังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ บนจังหวัดที่มีศักยภาพเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และอันดับต้นๆของโลก นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
แท็บนะคะ
ปูค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินภูเก็ตนะคะ เมืองแห่งการท่องเที่ยว
หลังจากที่สถานการณ์โควิดได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกนะคะทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเลยค่ะทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยลดลงนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะหลาย ๆ ประเทศก็สามารถเปิดให้เข้าไปเที่ยวได้แล้วนะคะ รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ
โดยการเทียบข้อมูลสถิติจาก ซี เอ เอ ที นะคะ หรือข้อมูลการขนส่งทางอากาศ พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะ ทั้งในและนอกประเทศนะคะ กว่า สี่หมื่น คนต่อวันเที่ยวบินก็กว่า สองร้อย เที่ยวบิน ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยวของที่นี่ก็คือจะดีขึ้นมากๆ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้นักท่องเที่ยวที่สะสมมานานกว่า สาม ปี และบวกกับรัฐบาลจีนผ่อนคลายมาตรการ Zero COVID ทำให้ไตรมาส สอง จำนวนนักท่องเที่ยวเข้าพักโรงแรมเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคน หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เข้าพัก เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และ Travel Leisure นะคะ ยังยกให้ภูเก็ตติดอันดับหนึ่งของ Best Island in Southeast Asia อีกด้วยนะ
อืมใช่แล้วค่ะพี่ปู นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวยังมีความต้องการหาแหล่งอาหารที่อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและเรื่องของที่พักค่ะก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตัดสินใจมาเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะเพราะฉะนั้นเมืองภูเก็ตของเรานะคะเป็นเมืองที่น่าลงทุนมากๆและยังสามารถทำกำไรได้อีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ พูดถึงการลงทุนแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็จะพาไปชมโครงการการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนคุ้มค่ามากๆนะคะ กับโรงแรมวินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ต ซึ่งห่างจากหาดในหานเพียง ห้า นาทีนะคะ
ไม่รอช้าเราไปกันเลยไหมคะค่ะไปเลยไปกันเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมวินแดมแกรนด์ในหานบีชภูเก็ตแล้วนะคะ บอกเลยว่าที่เนี่ยใหม่สุดพรีเมียมสุดแถมที่ทำเลนี่ดีสุดๆไปเลย แต่ว่าตอนนี้เราไปเช็คอินก่อนดีกว่าเนอะไป
ไปโอเค
วินแดม แกรนด์ในหานบีชภูเก็ต ตกแต่งด้วย CONCEPT Coconut and Sea สะท้อนความเป็นสถานที่ตากอากาศเขตเมืองร้อน ในบรรยากาศแบบ tropical และผสมผสานกับเอกลักษณ์ของสระว่ายน้ำที่เป็นแบบ freeform กว่า สิบ สระ ล้อมรอบทุกๆตึก ทำให้ห้องที่อยู่ชั้นหนึ่งของทุกห้องเป็น Pool Access Main Lobby สวยงามยิ่งใหญ่อลังการ หลังคาทำมาจากไม้ซีดา ฝ้าและเสาทำมาจากไม้สัก ส่วนพื้นทำมาจาก Silver Grey Stone ตกแต่งด้วยงานประติมากรรมแขวนหวายเทียม และผนังบางส่วนยังทำมาจากหินจริง ให้ความรู้สึกตาม CONCEPT Into the Deep Blue Sea เสมือนกำลังอยู่ใต้มหาสมุทรพร้อมต้อนรับแขกและผู้ที่มาพักทุกท่าน
และการที่เราออกแบบมาทั้งหมดเนี้ยมันเป็นการสร้างสินทรัพย์ให้น่าลงทุนทำให้นักท่องเที่ยวที่จะมาลงทุนอ่ะเกิดสินทรัพย์ที่คุ้มค่าสร้างรายได้และก็กำไรที่เจริญงอกงามเลยแหละเขาได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่สถาปัตยกรรมเขาตะปูที่จังหวัดพังงาเขาเลยออกแบบตัวอาคารทั้ง สิบสอง อาคารเนี้ยให้เหมือนกับเขาตะปูเลย
ถ้างั้นสระว่ายน้ำนี่ก็แทนท้องทะเลเลยสิ
ใช่แล้วแหละ ตัวอาคารอ่ะจะเสมือนตั้งอยู่กลางน้ำทะเลสีมรกตเหมือนกับทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลย
เนื่องจากทุกห้องพักชั้นหนึ่งของเราเป็น Pool Access สร้างมูลค่าให้โรงแรม และรังสรรค์ที่นี่ให้เหมือนเกาะสวรรค์ที่ล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเล และความพรีเมียมในรายละเอียดนี้เอง ที่สร้างความสนใจและความแตกต่างทำให้เราได้รับเสียงตอบรับและยอดจองอย่างล้นหลาม ก้าวแรกที่คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศกลิ่นอายภายในห้องพักเสมือนอยู่ในทะเล กระจกบานใหญ่ที่เปิดโล่งกว้าง ให้สายตาทอดยาวเห็นภายนอกอย่างชัดเจน ผ่อนคลายไปกับดีไซน์ของเพดานที่สูงโปร่งและสีโทนอ่อน เพื่อสะท้อนถึงท้องทะเลและหาดทราย สัมผัสแรกที่เท้าได้แตะหาดทราย ความนุ่มของผิวสัมผัสทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจากกิจกรรมที่เหนื่อยล้า หาดในหานเป็นเพชรเม็ดงามแห่งอันดามัน เม็ดทรายที่ขาวเมื่อกระทบกับน้ำทะเลใสๆ เปล่งประกายเป็นเหมือนเพชรนับร้อย TripAdvisor ได้จัดอันดับให้หาดในหานจัดว่าเป็นหนึ่งในห้าหาดที่สวยที่สุดในทวีปเอเชีย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดราไวย์ค่ะ เดินทางจากโรงแรมเพียง สาม กิโล ก็ได้กินอาหารทะเลสดๆกันแล้ว ทั้งสองฝั่งข้างทางนี้จะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลสด ด้านนี้จะเป็นของสด ส่วนด้านนี้จะเป็นร้านอาหาร ส่วนใครที่ถนัดแบบไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะ ยกเลยพี่ภูยกพี่ภูยกอันนี้
ตัวนี้แม้ตัวใหญ่วะ หวี
สำหรับใครที่สนใจลงทุนที่คุ้มค่าแบบนี้ ทำเลที่ดีที่สุด ใกล้ชายหาดที่สวยที่สุด และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทั้ง Facebook และ ไอ จี และช่องทางติดต่อตามด้านล่างนี้นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย